พี่เนี่ยจะได้หกร้อยล้านเหมือนเขาหรือเปล่านะครับผมมาเราเปิดไปเลยนะครับผมปึ๊บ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  โอเคนะครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีสวัสดีน้องๆเด็กไทยบุน่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็วันนี้มาอยู่กับพี่อีกแล้วเช่นเคยนะครับผมช่อง brees channel นั่นเองนะครับก็วันนี้เราอยู่ในส่วนเกม Roblox Map Blox Fruits เองนะครับในส่วนคลิปวิดีโอนี้ก็ตามที่น้องๆทักบอกพี่เลยนะครับว่านะครับมีโค้ดนะครับผมมีโค้ดกล่อง Super Fruit Box เนี่ยนะครับได้เงินหกร้อยล้านนะครับผมเป็นคลิปจาก YouTube จากฝรั่งนั่นเองนะครับพี่ก็ไปหาข้อมูลมาละนะครับเดี๋ยวพี่จะพาไปดูว่ามันเป็นโค้ดอะไรนั่นเองนะครับแล้วก็วันนี้เนี่ยพี่ก็เลยลงทุนซื้อมาทดลองเลยว่าพี่จะมีโอกาสได้หกร้อยล้านเหมือนฝรั่งหรือเปล่านะครับเพราะว่าปกติเนี่ยถ้าพี่เปิดโค้ด Super Fruit Box เนี่ยก็คือจะได้ประมาณ สองแสน กว่าเบรีนะครับแต่ว่าในในคลิปฝรั่งก็คือจะเป็นเท่าไหร่นะหกร้อยล้านเงิน fragment ประมาณโอ้กี่ล้านจำไม่ได้นะครับเดี๋ยวค่อยไปดูแล้วกันนะครับแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวขอสุ่มผลปีศาจก่อนแล้วกันใครที่มีสูตรเหมือนเดิมนะครับสามารถคอมเมนต์พิมพ์สูตรได้เลยนะครับเดี๋ยวพี่จะเอามาทำคลิปมันเองนะครับต่อไปอาจจะทำคลิปสั้นสุ่มผลปีศาจนะครับตามสูตรน้องๆคนดูที่คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้นั่นเองนะครับผมโอเคมาเดี๋ยวพี่ขอสุ่มผลปีศาจก่อนแล้วกันนะครับโอ้โหเรียบร้อยผล rocket นะครับผมไม่รู้ตอนนี้พี่มีกี่ผลแล้วนะสำหรับผล rocket นะเดี๋ยวพี่ดูเอ้าเต็มเรียบร้อยอย่าบอกนะเต็มกระเป๋าแต่กระเป๋าพี่โคตร โคตรใหญ่เลยนะเดี๋ยวพี่ดูก่อนนะว่ามัน มันเก็บได้กี่ผลนะผล rocket โอ้โหสิบสองผลครับโคตรเยอะนะครับผมแล้วก็เร็วๆนี้เนี่ยพี่อาจจะมา stream แจกพวกผลถาวรนะแต่ต้องดูก่อนต้องดูเวลาก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันสำหรับกิจกรรมในส่วนตรงนี้เนาะนะครับทีนี้เรามาดูกันดีกว่านะครับผมแต่ก่อนจะไปดูกันเนี่ยใครที่สนใจไก่ตันราคาศูนย์บาทหนึ่งบาทนะครับผมวันนี้เข้าลงไก่ตันหนึ่งบาทเวลาสี่ทุ่มทุกวันนะครับอย่าลืมเข้าไปกดกันด้วยนะครับหนึ่งบาทได้รหัส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับถูกที่สุดในประเทศไทยเลยสำหรับเว็บ Red Shop มันเองแล้วก็แพลตฟอร์มอื่นก็มีเหมือนกันนะไม่ว่าจะเป็น TikTok Shopee Lazada ขายทุกแพลตฟอร์มยอดขายเยอะที่สุดในประเทศไทยทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับทีนี้มาเดี๋ยวเราไปดูทางด้านของช่องฝรั่งกันดีกว่านะครับที่เขารีวิวทางด้านของกล่อง Super Fruit Box กันเองนะครับที่น้องส่งให้พี่ดูนะครับเดี๋ยวพี่จะพาไปดูแล้วกันโอเคนะครับตอนนี้พี่เข้ามาในส่วน YouTube นะครับผม YouTube ชื่อว่า เอ็กซ์ หนึ่ง สอง สาม นั่นเองนะครับต้องขออนุญาตกันด้วยนะครับเขาเปิดทางด้านของ กล่อง Super Fruit Box กล่องสีชมพูตรงนี้นะครับก็คือเอาแน่ๆแหละก็คือการันตีผลถาวรแน่นอนนะครับจะเด้งเข้าในกระเป๋าเราเลยนะครับสามารถเอาไปเทรดได้นั่นเองนะครับแต่ว่าตอนนี้พี่ได้โค้ดมาเป็นที่เรียบร้อยโค้ดที่พี่ซื้อมาเนาะนะครับจากแอดมินนะครับแต่ว่าฝรั่งเนี่ยน้องๆเขาบอกนะครับผมน้อง เอฟ ซี พี่เขาบอกว่าเปิดได้เงินเบรีหกร้อยล้านนะครับมันเราเรามาดูคลิปกันดีกว่านะครับตอนเขาเปิดเนี่ยนะครับสังเกตดีๆนะมันจะอยู่ด้านบนตรงนี้นะครับผมนี่ครับ เขย่าปุ๊บเปิดขึ้นมานี่ครับหกร้อยล้านนะก็จะเป็นเงินเบรีหกร้อยล้านนะครับผมเงินม่วง fragment เนี่ยนะครับเจ็ดล้านหรือเปล่าวะเนี่ยเจ็ดล้านน่าจะเจ็ดล้านนะเจ็ดล้านหนึ่งแสนครับสา หมื่นแปดร้อยห้าสิบห้า เฮ้ยได้อย่างเยอะเลยนะครับแต่ว่าในคลิปนี้เนี่ยเขารีวิวไปทางด้านของหมัดนางฟ้านะนะครับก็จะรีวิวทุก skill เลยนะครับสามารถเข้ามาดูได้นะครับสำหรับในช่องนี้นะครับแต่ว่าพี่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขา อ่า ยังไงเป็นผู้พัฒนาหรือว่าอะไรไม่แน่ใจนะนะครับพี่ก็ไม่มีข้อมูลเหมือนกันนะครับหรือว่าเขาใส่มงใส่ mod พี่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับอันนี้ไม่ขอพูดแล้วกันนะครับเพราะว่ามันเป็นคลิปที่ฝรั่งก็ทำกันขึ้นมานะครับผมพี่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันยังไม่ขอการันตีแล้วกันแต่ว่ากล่องนี้เนี่ยเขาเปิดได้หกร้อยล้านเบรีครับพี่ก็เลยอยากพิสูจน์เหมือนกันนะเพราะว่าปกติพี่เนี่ยใส่โค้ด Super Fruit Box แล้วเนี่ยจะได้ประมาณ สองแสนห้าหมื่น นะสำหรับเงินเบรีแล้วก็เงินม่วงก็จะอัปเกรดขึ้นมาจาก จากกล่อง Fruit Box สีเขียวเนี่ยก็คือประมาณ พันสองพันประมาณนี้ครับแต่ว่าคลิปนี้มาเรามาเปิดโค้ดกันดีกว่านะครับตอนนี้พี่ได้โค้ดมาเป็นที่เรียบร้อยละสำหรับโค้ด Super Fruit Box กล่องสีชมพูนะครับย้ำว่าใส่ได้คนเดียวนะนะครับใส่ได้คนเดียวเท่านั้นนะครับเดี๋ยวพี่จะพิมพ์ไปเลย เก้า ดับเบิลยู สี่ เอ็น วาย นะครับแล้วก็ F A F เก้า ที แซด นั่นเองนะครับก็จะเป็นโค้ดนี้เลยนะครับ เก้า ดับเบิลยู ดับเบิลยู สี่ เอ็น วาย F A F เก้า ที แซด นั่นเองนะครับจากนั้นก็กด redeem ไปได้เลยนะครับผมเรียบร้อยเข้าอย่างไวนะครับก็จะเป็นกล่อง Super Fruit Box เป็นกล่องสีชมพูนะถ้าเรากดเข้าไปที่ item มันจะอยู่ด้านล่างสุดเลยนะครับเป็นกล่องสีชมพูมาแบบนี้นะครับเดี๋ยวรอรูปมาแป๊บนึงมาเรียบร้อยนะครับเป็นกล่อง Super Fruit Box นะครับกล่องนี้นี่คือการันตีผลถาวรแน่นอนแต่ว่าจะได้ผลอะไรเนี่ยเราต้องมาลุ้นกันนะครับเราต้องมาลุ้นกันว่าจะได้เป็นผลอะไรนั่นเองนะครับมาเดี๋ยวพี่ขอ redeem เลยแล้วกันนะครับจากนั้นถ้าเรากดหนึ่งทีนะครับกล่องสมบัติตรงนี้มันจะเขย่าแล้วก็เปิดของรางวัลออกมานั่นเองนะครับผมทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าพี่เนี่ยจะได้หกร้อยล้านเหมือนเขาหรือเปล่านะครับผมมาเราเปิดไปเลยนะครับผมปึ๊บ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 โอ้โหได้มา สองแสนเจ็ดหมื่น นะครับเงินม่วง fragment เนี่ยได้มา สองพันเอ็ดร้อย แล้วก็ได้เป็นผลน้ำแข็งถาวรนะครับก็คือจะเด้งเข้าในกระเป๋าเลยนี่ครับของพี่เป็นสองอันละเห็นไหมตอนก่อนหน้านี้ก็คือพี่มีอันเดียวนะแล้วก็ได้เงินเบรีมาเท่าไหร่นะ สองแสน หรือเปล่าเมื่อกี้ นะครับก็ประมาณนี้มันพี่ไม่แน่ใจว่ามันมีโอกาสได้หรือเปล่านะหกร้อยล้านหรือว่าเขาทำขึ้นมาเองนะครับหรือว่าตัดตรงตัดต่อพี่ไม่แน่ใจนะแล้วก็เงินม่วงเนี่ยเมื่อกี้พี่ได้ประมาณ สองพัน เนาะแล้วก็ฝรั่งเนี่ยเขาได้โอ้โหเป็นล้านเลยนะครับผมพี่ก็โอ้โหทำยังไงถึงจะได้วะเนี่ยก็ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้มาพิสูจน์ให้ดูแล้วนะครับผมก็คืออันนี้ก็คือพี่ก็ซื้อโค้ดมาจากแอดมินโดยตรงเลยนะครับยิงตรงจากเมกาเลยนะครับผมก็มาใส่น้องดูว่ามันได้ประมาณนี้นะครับแล้วก็ได้ผลถาวรแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับ กล่องชมพูกล่อง Super Fruit Box เนี่ยนะครับแล้วก็อีกกล่องนึงเป็นกล่องสีเขียวก็จะการันตีผลไม่ถาวรนะครับผมการันตีผลไม่ถาวรคือผลในกระเป๋าแล้วก็จะมีเงินเบรีเงินม่วงนะครับให้เราลุ้นนั่นเองนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะครับใครที่สนใจไก่ตันนะครับจากเว็บ Red Shop นะครับก็สามารถไปจัดกันได้เลยนะครับผมก็คืออยู่ใน เว็บแล้วก็ใน TikTok Shopee Lazada มีหมดครบทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ลาตัวไปก่อนนะครับกล่าวคำว่าสวัสดีครับ